สถานการณ์น้ำในตอนนี้ส่งผลทำให้เราได้เห็นภาพของนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงอีกหลายท่านนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์กันแล้วก็ไปติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดทีนี้หลายคนก็มองไปถึงว่าเอ๊ะการลงพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็มีคิวลงพื้นที่อีกหลายจุดเหมือนกันเป็นสัญญาณอะไรบอกให้เห็นถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าหากว่าจะมีการเลือกตั้งจริงๆนั่นก็หมายความว่าจะต้องมีการยุบสภาเราสอบถามไปยังนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ว่ามีความคิดเห็นและมีมุมมองอย่างไรนักวิชาการท่านระบุบอกว่าสถานการณ์นี้ก็ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงถ้าจะมองกันจริงๆเนี่ยนะครับเชื่อว่าจะยังไม่มีการยุบสภาครับ เรื่องนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์วิเคราะห์ว่าการลงพื้นที่ในช่วงนี้ของพลเอกประยุทธ์นะครับเหมือนเป็นการบ้านเป็นหน้าที่ที่ต้องทำเนื่องจากสถานการณ์ในขณะนี้ในหลายพื้นที่กำลังประสบกับอุทกภัยแต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางการเมืองด้วยนะครับจะสังเกตได้ว่าในพื้นที่ต่างๆที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ไปนั้นก็เป็นพื้นที่ของรัฐมนตรีเป็นพื้นที่ของสสที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดกันกับพลเอกประยุทธ์ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะได้รับประโยชน์ทางการเมืองไปด้วยจากการลงพื้นที่ขณะเดียวกันครับการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็จะเห็นได้ว่ามีการติดตามโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่ไม่ห่างเช่นเดียวกัน ทีนี้สิ่งที่จะต้องจับตาหลังจากนี้ครับหลังจากวันที่สามสิบกันยายนนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยจะเกษียณอายุราชการ มีการจับตากันว่าจะมีการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่หรือไม่จากที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นเครือข่ายของสองปอก็คือพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงศ์ซึ่งทั้งสองคนนี้อาจจะไม่เป็นหัวหน้าพรรคเองครับแต่ว่าจะเป็นไปในลักษณะของนอมินีและอาจจะมีการกวาดสสบางส่วนมาจากพลังประชารัฐและหากพลเอกประยุทธ์ยืนกรานว่าจะอยู่ครบเทอมนั่นหมายความว่าในอนาคตอันใกล้ก็ต้องฝ่ามรสุมศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกครั้งในความไม่เป็นเอกภาพความไม่มีเสถียรภาพภายในพลังประชารัฐอาจจะย้อนสอนกลับมา เป็นเหมือนลักษณะของบูมเมอแรงครับขว้างมาโดนพลเอกประยุทธ์ได้เพราะว่าอาจจะมีสสบางส่วนที่ไม่พอใจในบทบาทของนายกรัฐมนตรีก็อาจจะงดออกเสียงหรือว่าโหวตสวนมติพรรค นอกจากนี้อาจารย์ยังวิเคราะห์นะครับว่าการยุบสภาในช่วงนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นการเสียเปรียบทางการเมืองเนื่องจากว่าคะแนนนิยมนั้นยังไม่มากพอรวมทั้งอีกหนึ่งตัวแปรที่จะใช้เป็นการตั้งข้อสังเกตได้ว่าอาจจะมีการโหมโรงนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่รวมทั้งเพื่อเป็นการเพิ่มคะแนนนิยมนั่นก็คือการลงพื้นที่ในส่วนพื้นที่ที่ไม่ใช่ฐานเสียงก็ได้ครับ
เราสังเกตนะครับว่า คุณประยุทธ์ลงไปในพื้นที่เฉพาะที่มีสสพรรคพลังประชารัฐหรือแกนนำนะครับที่เกี่ยวข้องที่มีความสัมพันธ์เข้าหาใกล้ชิดคุณประยุทธ์นะครับไม่ว่าคุณสสสุชาติที่จังหวัดชลบุรีนะฮะรัฐมนตรีสุชาติคุณอนุชาจังหวัดชัยนาทคุณสมศักดิ์จังหวัดสุโขทัย นะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นสสกลุ่มที่เป็นในกลุ่มของในพื้นที่ของของกลุ่มคุณธรรมนัสเลย หรือถ้าจะเห็นว่าสัญญาณจะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ถ้านายกรัฐมนตรี ลงไปตรวจเยี่ยมราชการหรือไปดูงานในพื้นที่จังหวัดที่ไม่มีสสพรรคพลังประชารัฐเป็นของพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคนั้นก็ตามเนี่ยนะเพื่อไปหาคะแนนเสียงหรือเพื่อไปชูนโยบายแคมเปญในการเลือกตั้งต่อไปไอ้ตรงนี้ต่างหากสิครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะมันจะโหมลงแล้วจะมีสัญญาณที่นำไปสู่การเข้าสู่การยุบสภาและการจัดการเลือกตั้งใหม่อันนั้นยังมีความเป็นไปได้กว่า
ขณะที่ถ้าหากว่าเราย้อนไปดูก่อนหน้านี้นะครับความถี่ในการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์เดือนนี้เนี่ยจัดสรรเวลาลงพื้นที่ต่อเนื่องครับอย่างน้อยหกครั้งหกจังหวัดตั้งแต่ชัยนาทเพชรบุรีสุโขทัยเพื่อพบกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ติดตามดูสถานการณ์น้ำส่วนที่แหลมฉบังชลบุรีเนี่ยไปตรวจสอบดูโครงการ Factory Sandbox ซึ่งก็เป็นพื้นที่ฐานเสียงของเสี่ยเฮงนะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครั้งนั้นเนี่ยยังพูดชัดครับว่าขอใจชาวชลบุรีไว้เพื่อให้กำลังใจแข็งแรงให้ตัวเองแข็งแรงก็หมายถึงตัวท่านนายกนะครับส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ก็มีกำหนดที่จะลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ สามสิบ กันยายนที่ก็จะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับลงพื้นที่ชนกับนายกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาที่อยุธยาท่ามกลางการติดตามครับว่าจะมีสสจำนวนเท่าไหร่ไปต้อนรับจะมีใครบ้างไปต้อนรับปรากฏว่าฝากฝั่งของพลเอกประวิตรเนี่ยมีสสติดตามไปถึง ห้าสิบห้า คนมีทั้งสสจากจังหวัดภาคเหนือภาคกลางและก็ภาคอีสานแต่ว่าฝากฝั่งของนายกที่ลงพื้นที่ที่เพชรบุรีเนี่ยกลับมีปรากฏชื่อของสสไปร่วมเพียงเก้าคนเท่านั้นทำให้การเตรียมลงพื้นที่ในครั้งหน้าของพลเอกประวิตรนะครับก็มีการเลื่อนกำหนดการออกไปเพื่อไม่ให้ตรงกันอีกเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าสสก็ต้องแบ่งกันลงพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงมีการตั้งคำถามถึงเรื่องของการวัดพลังกันหรือไม่อีกนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตลอดสัปดาห์นี้ที่จะมีการลงพื้นที่การพลเอกประวิตรก็เลื่อนกำหนดการเดิมจากเดิมจะไปนครราชสีมาวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ตรงกับที่ท่านนายกจะไปที่ชัยภูมินะฮะก็เลยขยับไปเป็นวันที่หนึ่งตุลาคมแทนครับ